สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน คนที่ทำงานเกี่ยวกับการขาย ทั้งแบบออฟไลน์และแบบออนไลน์ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ การประสานงาน นำเข้าส่งออก ช่วงนี้จะดีมากๆเลยค่ะ งานค้าขาย คนทำธุรกิจช่วงนี้ ผลประกอบการถือว่าดี ถ้ามีการบริหารจัดการระบบที่ดีจะส่งผลดีอย่างมากค่ะ การเงิน ต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะ เพราะรายรับรายจ่ายสูสีกันมาก ถ้ามีใครมาชวนลงทุนร่วมหุ้นในช่วงนี้ ให้อยู่นิ่งๆดูท่าทีไปก่อน ต้องพิจารณารายละเอียดให้มากกว่านี้นะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้ดวงกำลังรุ่งพุ่งแรงเลยค่ะ มีโอกาสได้พบเจอกับใครบางคน สายฝอทั้งหลายขอให้เตรียมตัวไว้ให้ดีนะคะ เพราะเขาคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นได้นะคะ มาจากแดนไกล หรือถ้าได้คบกันจริงๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะคบกันได้อย่างสบายใจ ไม่ยึดติดกันจนเกินไป ถือว่าคบกันแล้วรู้สึกอิสระต่อกัน คบกันแล้วมีแต่ความสบายใจกันค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ความรักค่อนข้างดีนะคะ สถานการณ์ความรักอยู่ในช่วงที่ผ่อนคลาย ไม่ค่อยมีปัญหาความขัดแย้งกันมากนัก ถึงแม้จะมีเรื่องราว มีปัญหาก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ ด้วยความเข้าใจ ด้วยการเปิดใจพูดคุยกัน ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างเหินกับแฟนสักพักหนึ่ง อาจจะเป็นการไปทำงานต่างจังหวัด หรือต่างประเทศ แต่ก็สามารถไว้ใจได้นะคะ สุขภาพ ให้ดูแลโรคประจำตัวที่เป็นอยู่ และระวังปัญหาสุขภาพที่มีมาแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ โชคลาภ โชคจะมาจากเลขทะเบียนรถนะคะ หรือคนใกล้ตัว เลขนำโชคของคุณคือเลขสี่และเลขศูนย์ค่ะ